อือหือ
อืม น้ำพริกกากหมูต้องมาแล้ว
เอาเลยเหรอ่ะ
<laughs>
<laughs> เพิ่งทำนี่เสร็จเอาต่อเลยเหรอ่ะ
เอาต่อเลยไม่ต้องพักเลย
ได้จัดให้
เดี๋ยวอีกชิ้นอีกชิ้น
เดี๋ยวเราเริ่มทำน้ำพริกกากหมูกันนะครับ อันนี้เป็นกากหมูที่เราเจียวไว้ประมาณเจ็ดขีดนะครับ กระเทียมเจียว ผมใช้เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จนะครับ หอมเจียวครับ เสร็จแล้วเราก็จุดเตาใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆผัดไป ขั้นตอนนี้คลุกเคล้าให้ผสมส่วนผสมเข้ากันดีก่อน
โหกากหมูเพิ่งเจียวใหม่ๆกรอบๆมีกลิ่นความหอมแล้วก็กลิ่นปะทุของหนังหมูอยู่เลยอะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ เกลือป่น ผงปรุงรส แล้วก็พริกป่นนะครับ อันนี้พริกป่นผมใช้พริกป่นอย่างเผ็ดนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะครับ อันนี้ผมผัดมาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ใช้ไฟอ่อนในการผัดนะครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเตรียมไปกรอกใส่ถุงกันครับ เอาไหมสามาช่วยแพ็คหน่อยเร็ว
มาแล้ว เตรียมพร้อม
นี่เตรียมหอม เดี๋ยวแพ็คกากหมูประมาณ สิบสอง ชิ้น มันก็ประมาณสักยี่สิบกว่ากรัม
โอเค
อ่าแล้วก็แพ็คไอ้เนี่ย กระเทียมเจียวหอมเจียวเนี่ย รวมกันแล้วให้ได้ประมาณ เก้าสิบ กรัม ช่วยแพ็คนะ อย่าคว่ำกระทะนะ นี่แพ็ครวมให้ได้ เก้าสิบ กรัมแบบนี้
หรือจะแพ็คเองอะ
เออมาช่วยแพ็คหน่อย ทำงานมั่ง
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณต้นทุนของน้ำพริกกากหมูกันหน่อยนะครับ ปริมาณที่ผมทำปริมาณน้อยต้นทุนสูงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ผมพยายามลดต้นทุนนะครับ ก็ใช้หอมเจียวกระเทียมเจียวสำเร็จ ซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูนะว่าหอมเจียวกระเทียมเจียวที่เราซื้อมาใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่ใหม่แนะนำว่าให้เจียวเองนะ แต่ว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยผมไป survey มาแล้วเนี่ยร้านเนี้ยของเขาใหม่มากๆนะครับ ก็เลยใช้วิธีการนำกระเทียมเจียวหอมเจียวมาทำเป็นน้ำพริกกากหมูของเราเลยนะครับ คือเราลดเวลาได้เยอะในการที่แทนที่เราจะเจียวเองนะครับ กากหมูนะครับ ก็วิธีการทำจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมใช้มันหมูติดหนังส่วนสันหลังนะครับ สามกิโล เวลาเจียวออกมาแล้วเนี่ยเหลือน้ำหนักกากหมูแค่ หกร้อยแปดสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ใช้เงินไป สองร้อยสี่สิบห้าบาทแปดสิบสาม สตางค์ เราจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปคำนวณในตารางน้ำพริกกากหมูนะครับ อ่า เราก็จะได้ตัวเลขสองตัวนี้มานะครับ กระเทียมเจียวหอมเจียวสำเร็จนะครับ มีผงปรุงรสน้ำตาลทราย พริกป่น แล้วก็เกลือป่นนะครับ เวลาที่เราผัดมาแล้วนะครับ น้ำหนักรวมที่ได้เนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ผมจะแพ็คใส่ถุงเป็นถุงซีลขนาด ห้าคูณแปด นิ้วนะครับ ราคาลองเช็คดูนะครับว่าแถวแถวบ้านที่คุณอยู่หรือร้านที่คุณอยู่เนี่ย เอ่อ เขาขายยังไงนะครับ ของผมซื้อมาแพ็คหนึ่งร้อยใบเนี่ย สองร้อย บาท ตกใบละสองบาทนะครับ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ร้านเราหน่อยนะครับ ให้รู้ว่าน้ำพริกกากหมูเนี่ยมาจากร้านเรานะครับ ผมจะแพ็คใส่ถุงนะครับ ถุงละประมาณ เก้าร้อย กรัมนะครับ ก็มีกากหมูอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักนะครับ อยู่ในถุงนะครับ เนื่องจากกากหมูที่ที่ผมทำเนี่ย ผมหั่นเป็นชิ้นใหญ่เนาะ อาจจะไม่มีการกระจายตัวได้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะทำขายจริงๆแนะนำว่ากากหมูหั่นเป็นเต๋าเล็กหน่อยนะครับ ก็จะดีนะ แพ็คใส่ถุงเนี่ยก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ตอนนี้ต้นทุนนะครับต่อถุงอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทแปดสิบสาม สตางค์นะครับ อ่า ถ้าสมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบสอง สตางค์ ผมขายถุงละ หกสิบห้า บาทครับ ก็จะได้กำไรนะครับ สี่สิบสองบาทสิบเจ็ด สตางค์นะครับ อ่า เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับสำหรับน้ำพริกกากหมู แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆนะครับ คลุกกับข้าวเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย อร่อยจริงๆนะครับ ก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับ สูตรนี้ตาม request ที่ขอกันมาครับ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวทำน้ำพริก
อืม อร่อยมาก